เพิ่งเมา อ้าวทุกคนนี่หว่าอ้าวสวัสดีนะผมก็ มาพบกับ Creeper TNT อีกรอบนึงนะผมก็นี้นะผมไม่ใช่ Creeper TNT แต่เป็น slime TNT มาแทน Creeper TNT หรือยังไง <laughs> ก็นะผม ตอนนี้นะผมก็ได้มาทำ EP ที่2นะผมหลังจากที่ผมนะบอกกับทุกคนไว้ว่าเอ้ยเดี๋ยวจะทำ EP ที่2ให้ผมถึงแม้จะไม่มีใครคอมเมนต์ก็ตามนะผม นะผมยังไม่ลงคลิปหรอกนะผมบอกว่าจะลงคลิป4 ทุ่มใช่ไหม มา จะโหยังซัดต่อเลยนะผมแต่ว่าคลิปนี้จะลงเที่ยงคืนนะผมเดี๋ยวรอดูกันได้เลย <laughs> ป่ะเดี๋ยวไปดูคลิปพี่เขากันว่า เอ้ยพี่เขาจะทำดีแค่ไหน แล้วพี่เขาอ่ะจะพาเราอ่ะไปสไลเดอร์ที่ดีหรือเปล่าป่ะไปกันเลย let's go โอเคนะผมตอนนี้ผมก็วาร์ปมาที่คลิปพี่เขาเลยนะผมแหม่เป็นไง
ขอเล่นอันนี้
แต่ถ้าอันเนี้ยน่ะนั่นแหละ
เวอร์ชันเก่านะผมคิดถึงมากเลยตำนานมากคลิปนี้
แก้ตรงที่มันแบบว่าติดติด
ติดติดขัดขัดอ่ะ
เออติดติดขัดๆนะแบบไม่ต้องเลื่อนอ่ะเออแต่ให้เต็ม 5อยู่อันนี้แค่สี่อุ้ย
โอ้หนักเลย
ใช่ อันนี้แค่สี
ไปก่อนกัน
<laughs> ไม่รอกันเลย
แล้วกันเลย
เออเนี่ยไม่ลง
ลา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 โห
โอ้
วิ
อยู่เล่นก่อน
ขอเล่นสีส้มนะ
เอาคราวนี้ผมจะให้พี่แกเล่น
นี่ฟอกเล่นสีเขียวเลยนะ
ก่อนเลย
มิสเตอร์กัตฟิลจะเล่นกัตฟิลจะเล่นอะไร
สีส้ม bye bye โอ้อุ้ยอันนี้ก็น่าสนุก
เฮ้ยสีเขียวมันมีโคตรโค้ง
อันนี้
อุ้ย
เดี๋ยวค่อยมาเล่นสีเขียว
น่าสนุกเหมือนกันนะเนี่ย โหมืดแล้วยังเล่นอีกเนาะ
โอ้
ยอดว่ะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้โหลดเลยโหลดเลย
มา
โห
ต่อไปพี่เขาเล่นสีเขียวเลย
อ่ะต่อไปขอไปเล่นสีเขียวนะ
เฮ้ยไอ้นี่ไอ้สีนิดนึง
โห
พี่ว่าดูอยากรู้สีอันเนี้ย มันมี
แป๊บหนึ่งมาเล่นสีส้มก่อนสิ เดี๋ยวค่อยให้คะแนนสีส้มกับสีเขียวพร้อมกันเลย เพราะว่ามันติดกัน
ใช่ติดกัน
มันอยู่ใกล้กันอ่ะ
ของ
ใช่ไหม
ผมขอเรียกสไลเดอร์นี้ว่าฝาแฝดสไลเดอร์ละกันเนี่ยครับผม
ขอ ลงไปเล่นสีเขียวเลยนะ เพราะว่ามันน่าสนุกดิ เฮ้ยสีเขียวก็น่าสนุก
มาดูพี่เขากันเลย
ก็สนุกนะ โหอันนี้ เฮ้ย ถ้าเป็นคนจริงๆนี่เสียวอะ
คงอาจจะเปลี่ยนเลยนะผม
สนุก แบบสีเขียวสนุกอะ ไม่เล่นสีส้มเหรอ
เล่นแล้ว
ใช่เปล่าเดี๋ยวไปเจอกันใน 1.18 เลยทุกคนเย่ โอเคนะผมมาตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่แมปนี้แล้วอันนี้ผมให้คะแนนหรือยังวะ ลืมละนี่ให้หรือยังวะลืมแล้วแต่ว่านี่น่าจะยังไม่ได้ให้นะผมอันนี้ผมให้ 1.10 ไม่ใช่เดี๋ยวผมให้ประมาณ 10 จาก 10 เป็น 4แล้วกันเพราะว่ามันนะดูกระแสน้ำดิทุกคนมันไม่นี่เลยอะ แต่ว่าก็สนุกนะสีสันดีนะผมมาเรามาดูกันเลยนะผม โอ้โหดูบันไดดิทุกคน นี่จะปีนเขาเลยใช่ไหมนะ นี่กะจะปีนเขาเลยใช่ไหมเนี่ยครับโอ้โห มานะผมมาผมขอลองเล่นสีส้มแล้วกันนะผมตาม step พี่เขาเลย What is that? What the dog อันอะไรกันเนี่ย เต้นเต้นบนน้ำยังได้เลยฮะบ้าบ้าบ้า โอเค what the dog โอเค อุ้ยบลึบบลึบบลึบโห สีส้มนี่โค้งเยอะมาก What the dog โอเคไปสไลเดอร์ฝาแฝดนี่เนี่ยผมมาต่อไปสีเขียวนะผมเขาบอกว่าสีเขียวนี่สนุกจริงไง เออ ไป let's go เออเออมันข้างๆติดขัดติดขัดเล็กๆเออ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 โอ้ยแม่งเกือบตก holy shit โอ้ยไม่ได้ไม่ได้พูดคำหยาบไม่ได้ ขออภัยด้วยนะครับผมแหม ยูทูบต้องเป็นดินแดนบอลลาเวนเดอร์นะครับผมไป ไป ลงอื้อกลัวบลึบสลามลงน้ำนะผมเคยเห็นไหม ซึบ 3 2 1 ไป อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย เจ๋งจริงว่ะ สีเขียวนี่เจ๋งกัน โอ้โห โอ้โห สุดยอด โอ้ มันช่าง nice เหลือเกิน เออ ก็นะผมมาให้คะแนนพร้อมๆกันเลยผมซึ่งสีเขียวเนี่ย ผมให้จาก10เต็ม7เลยนะผม อันนี้ผมให้อยู่ที่5เต็ม7แล้วกันนะครับผม ก็รวมกันเป็นเอาทั้งสองอันเนี้ยมารวมกันเป็น12คะแนนนะครับผมแหมนำโด่งเลยนะผม เพราะเป็นฝาแฝดคู่ เพราะเป็นสไลเดอร์คู่ฝาแฝด มาเนี่ยครับผม เฮ้ย เฮ้ย ไฮไลท์ของแท้ว่ะนี่เฮ้ย น่าสนว่ะ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปว่าเขาจะเป็นยังไงนะผมเล่นยังไงนะผมจะได้มาลองเล่นบ้างไปเจอกันในคลิปกันยาฮู
แต่รูปร่างมันเหมือน
โอเคนะครับผม มาถึงในคลิปของพี่ทั้งสองกันแล้วนะครับผม
ว่าหนึ่งนะครับ
ทำอะไรครับ
ได้แล้วแสงสว่างขึ้นแล้ว
อ๋อปรับ
โอ้
นี้นี้
แสง
อันนี้
นี่
เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าสีเขียวให้5นะ
เอาผมให้7
ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ
พอดีพี่เล่นนะ เอาสีนี้ก่อนหรือว่าวันนี้
เอานี้ก่อนอยากเล่น
อ๋อ
โอเค เสียงรบกวน
<laughs> เสียงอะไรครับพี่ <laughs> มาต่อเลยครับนี่อุ้ย
บินมูวี่ ไปก่อนเลย
อุ้ย หน้าตาเป็นงี้เหรอ
เฮ้ยปล่อยมือไว้ข้างๆสิ
ปล่อยค้าง
อันนี้คือผมดูเขาเป็น10กว่ารอบแล้ว
เหมือน หันแค่หน้า
แต่ผมลืมไง เออ
เฮ้ยอันนี้มันติดวะ ใช่ไหม
น้ำกระแสน้ำไปผิด
ช่วยปรับปรุงหน่อยนะครับเจ้าของเซิร์ฟ
โอ้โหไม่คงไม่นั่นแหละครับพี่
ว่าตรงนี้ให้ลองดู
เฮ้ย มัน
เหมือนอันนั้นเลยอ่ะ
ชอบตรงเนี้ย
ชอบตรงที่ให้ลงไปเองเนี่ยเนาะ
อันนี้ให้4นะเพราะว่ามันติด
เออใช่ใช่ใช่
โอ้ย ลองดูกันเถอะว่ามันจะเป็นยังไงไปทุกคน let's go โอเคนะผมไปดูกันเถอะว่าเขาเล่นกันยังไงนะผมเฮ้ยไม่ใช่ดิเราดูแล้วใช่ไหม ผมก็พูดสลับกันเยอะมากเลยนะ มาเฮ้ยสนุกจัดไป let's go fire is the blah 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 ไหนดูดิเขาติดอ๋อ น้ำมันหมุนมาทางนี้ <laughs> โอ้โหอะเฮ้ย เฮ้ย อะ <coughs> ไหนลองลงไปดิอุ้ยอุ้ยเจ๋งว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะทุกคน ก็รู้สึกว่าเฉยๆนะ เฉยๆนะ ผมอันเนี้ยผมให้จาก10ใช่ไหมเป็นเท่าไหร่ดีวะ เป็น6แล้วกัน ให้แบบอยู่ในระดับพอดีที่ให้6เนี่ยเพราะว่าเอาถ้าเกิดว่าแบบมันอะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดขัดอยู่ที่ว่าไอ้น้ำจุดหนึ่งอ่ะมันไม่ไหลมันไม่สะท้อนกลับมาแล้วก็ไอ้น้ำตรงเนี้ยถ้ามันวนได้มาผมจะให้10เลยนะผมจริง จริงเพราะว่ามันดีอยู่ตรงนึงสีสันน้ำมันให้มันลงมาเองได้แบบอัตโนมัติแต่น้ำไหลฝั่งนู้นอ่ะมันไม่อัตโนมัตินะมันก็ขยับเองเสียดายเนาะอ่ะ ไปดูกันเถอะอ่ะดูกัน ของ นี่นะผมมาไม่ใช่ดีดูของส่วนนี้กันอันนี้ผม เล่นเองเลยแล้วกันนะ เป็นไงว่าผมเนี่ยจะสนุกกับมันไหมไปดูกัน โอเค ไป ผมจะเริ่มทดลองไป3 2 1อึ๊บ มันเหมือนกันเลยนี่หว่า มันเหมือนกันเลยว่ะ ฮึบอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดว่ะเฮ้ย เฮ้ย เยี่ยมสุดมากเลยทุกคน สุดมากว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะ แค่แรกผมรู้สึกว่าเจ๋งแล้วว่ะเฮ้ยไปดูในคลิปเขากันว่าเขาเล่นกันยังไงไป let's go ทุกคนมาถึงแล้ว
เครื่องเล่นในโนปาร์คเลยใครรู้จักในโนปาร์คบ้าง
ไดโนพาร์ค
อยากเล่นโคโรโรแลนด์
ไดโนพาร์คผมเคยไปเล่นมาก่อนนะผมจำได้ไดโนพาร์คมันอยู่ขอนแก่นนะมันอยู่ตรงประตูน้ำมั้งนะน่าจะแถวประตูน้ำผมจำได้ ไดโนพาร์คเนี่ย สงสัยผมว่า map นี้น่าจะออกแบบมาคล้ายๆกับไดโนพาร์คเลยอ่ะต่อไม่ขัดแล้ว
อะไรอ่ะ โห
ส่วน
แบบเร็วมาก
ผมเคยไปนะไดโนพาร์คเนี่ย
ที่มา เฮ้ย
เฮ้ยมันน่าจะเหมือนกันชอบสีเหลืองเล่นสีเหลือง
เนี่ย เฮ้ยหลงสีม่วง
<laughs>
เขาว่ากันว่าสีม่วงเป็นเกย์
ฮะ
เออนั่นแหละสีม่วงเป็น
สีม่วงเป็นเกย์ไปเอามาจากไหนเนี่ยพี่
ขอโทษนะครับอันนี้คุณเอ้ย ของไม่ขึ้นอันนี้เฮ้ยอันนี้ให้5นะอันนี้ให้
เดี๋ยว
เออห้านะเฮ้ยหมดแล้วห้อง
5
อ่ะของผมถ้าสำหรับผมนะผมอันเนี้ยเหรอผมให้10ไปเลยแล้วกันอ้าวทำไมผมให้10ล่ะเพราะว่า1นะผมสีสันมันดี2มันลงให้แบบอัตโนมัติ3 ความสูงใช้ได้ คือมันดีและลงตัวหมดทุกอย่างนะผม แต่อาจจะเสียดายนึงที่มันแบบไม่มีไฟอะแต่ผมไม่นับเรื่องที่ไฟนะผม แต่มันดีนะ ผมชื่นชมนะผมให้ 10ไปเลย
พักมานอนกันเถอะที่ห้อง
ห้องน้ำ
ขอเข้าทางนี้แล้วกันห้องน้ำเว้ย
เอาห้องน้ำ
อันนี้ อะไรไม่รู้ M
อะไร <laughs> ผมอ่านไม่ออกว่ะ
เฮ้ย นี่มันหมดแล้วเหรอ
เอาหมดแล้วเดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วกัน
ใจเย็นพี่
แป๊บนึงสิเหลืออีกด้านหนึ่งอ่ะ
อีกตรงไหนอ่ะ
อีกใกล้อยู่ อีกด้านหนึ่ง
โห
ตรงไหน
พวกเราต้องไปเล่นให้ได้
แล้วมันคือตรงไหนอะพี่
ก็หมดแล้วนะ
ยังไม่หมดตามมา
<laughs> โอ้โหค้านมาก
ลาลา ว้าจมน้ำ ที่คุณผู้ดูแลหมดยังไม่หมดหรอก
<laughs>
นี่ไง
เฮ้ย character ดีมากเลยนะ ยังไม่หมดหรอก เฮ้ยแต่ character ดีนะ ผมชม character เขามันจะเหมือนพี่เขาอาจจะเป็นแบบพี่แป้งก็ได้มั้งแบบ
ตรงนี้
ภาคไปอะไรเงี้ย
แค่สไลเดอร์เด็กเล่นนะ
ไม่ครับ
อ่ะให้ผมให้พี่เขาลองเล่นดูก่อน
จะนอนครับ
โอดีพอกินผีกระซอยไม่เอาไม่ลองไอ้เหี้ยลิขสิทธิ์ไอ้เหี้ยเหี้ยหาย
นะครับ จบคลิปเลยไหม
จบ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้อย่า
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ
ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เฮ้บ๊ายบาย
โอเคนะผมคลิปเขาจบแค่นี้อะทุกคนแต่ว่าไปดูสถานที่นั้นกันเถอะว่ามันเป็นยังไง โอเคนะผมมา ซึ่งสถานที่เนี่ยผมอันนี้คือห้องน้ำใช่ไหม อันนี้เขาอาจจะบอกว่าโอ้ภาษาอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้ยไม่ใช่แล้ว hotel มั้งน่าจะเป็นที่พักอะ hotel มาไปดูกันเถอะว่าสถานที่เขาพูดที่เขาบอกว่าอันสุดท้ายเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ไหนนะนั่นไง ทุกคนดูตรงลูกศรผมที่ผมชี้ดินั่นน่ะอันนั้นน่ะ สวนน้ำเด็กเลย หรือว่า water park baby ป่ะที่ผมเท่าที่ผมเรียกนะ ที่มันแปลว่าสวนน้ำเด็กเก็บความรู้ภาษาอังกฤษนิดนึงนะผม ฮึบอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่สระว่ายน้ำเลยนี่หว่าแล้วเป็นพี่เขาแม่ อ่ะอันนี้ผมให้2กัน <laughs> มันไม่มีอะไรเลยไม่ใช่สระโง่ๆหนึ่ง ว้าวอ้าวอ้าวเดินโดดลงมาทำไมวะเนี่ย มา นี่นะผมโอ้โห มันยุ่งยากอะไรเหลือเกินเป้ยเนี่ยผม มาตอนนี้ผมมาถึง ดูเล่น มาจากลงทันมาก โอเคนะผมอันผมจะเล่นอันนี้โอ้ยเล่นอันนี้ตามพี่เขาแล้วกัน ไป โอเค let's go what the fuck baby เป็นไง เฉยๆอ่ะ เฮ้ย ยังไม่หมด ยังไม่หมด ยังอันเหลืออันสุดท้าย เอาอีกแหละเอาอีกแหละ 3 2 1 go บูม อีหยังวะ <laughs> ก็นะผม คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม เฮ้ย ก็นะ มันอันนี้คือ EP ที่2นะผม ก็มันอาจจะสั้นไปหน่อยแต่แบบ นั่นแหละ แล้วก็ขออภัยด้วยผมที่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับผม เนื่องจากว่าผมติด TikTok เกินไปเนี่ยผม นี่ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวผมพาทุกคนทัวร์ให้หมดก่อนเลยแล้วกันไปดูกันเถอะ โอเคนะครับผม นี่โหมด Creative นะผม นี่เป็นไง อันนี้นะผมมา ผมจะพาทุกคนทัวร์ให้หมด map เลยนะผมแบบหมด map เลยนะผม นี่ดูดิ ดูดิ <laughs> map แม่งโหวโหวอ่ะ ไม่ใช่ map โหวโหวแล้วมันแบบ ซ้อนทับซ้อนด้วยนะ มันประหลาดไหมอ่ะ มันอยู่ข้างบนอ่ะ เออ มันประหลาดไหมทุกคน โหแล้วดู นี่นะผม นี่ นี่คือทั้งหมดของสวนน้ำนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะผม อันนี้คือจุดที่พวกพี่เขาไม่ได้พามาสำรวจนะผม อันนี้ผมคาดว่าจะเป็น hotel เนี่ยแหละโซอิโซโห อันนี้คือห้องอาหารเนี่ยผม นี่อะไรก็ห้องอาหาร อะไรวะ เฮ้ยแต่ดีมากเลยนะ อันนี้จะเป็นห้องเก็บของล็อกเก็ต ล็อกเกอร์กูกวาดสล็อกเก็ตเลยฮะ โหแล้ว50 ดอลเนี่ยมันแพงยังวะไอ้มันแพงเหลือเกิน นะผมมา ก็ขอคลิปเนี้ยอ่ะ คลิปเนี้ยเฮ้ย Creeper ขอจบเพียงเท่านี้ละกันนะทุกคน ต้องผันหน้าฝั่งโน้นสิ เออ จริงๆเลยเปอร์เนี่ยเนาะใช่ไหมทุกคน ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะผมบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคน เย่เจอกันใหม่นะ อย่าลืมไปดูด้วยล่ะ Let's go bye อ่ะอีกยัง ก็ผมขออนุญาตจากคลิปพวกพี่เขานะผม แล้วก็ขอขอบคุณจากคลิปพวกพี่เขาด้วยนะครับ เพราะว่าพวกพี่เขาก็ผ่านมา5 ปีแล้วเนาะแล้วผมก็อยากจะทำคลิปนี้มานานแล้วด้วย เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย กี่รอบแล้ววะ <laughs> บ๊ายบายทุกคน บ๊ายบาย